ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับพี่โจภานุพลเอกเพชรมารายงานตัวแล้วนะครับถึงเวลาที่พี่จะมาสอนคิดสอนเขียนสอนเรียนรู้ศิลปะแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวาด พับตัดชึบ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 แปะเฮ้ย ปั้น ระบายสีปั๊บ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 เรียกว่าเปิดโลกจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์กันแบบสุดๆไปเลยในรายการสอนศิลป์ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 16:50 น.แป๊บนึงนะครับขอพี่โจเช็คเวลาก่อน 58 59นะ ตรงต่อเวลาเรียบร้อยพี่โจจะมาสอนให้น้องๆเป็นคนตรงต่อเวลาพี่โจเองก็จะต้องตรงต่อเวลาก่อนและอุปกรณ์ที่จะช่วยให้พี่โจเป็นคนตรงต่อเวลานั่นก็คือนี่เลยครับ นาฬิกาแล้ววันนี้พี่โจจะมาสอนน้องๆวาดนาฬิกาข้อมือกันอยากวาดเป็นแล้วใช่ไหมงั้นก็ไปลุยกันเลย
ช่วงวาดเด็ดๆแบบเด็กๆ
เอาละครับอย่างที่พี่โจบอกไว้นะครับตอนนี้พี่โจจะมาสอนน้องๆวาดนาฬิกากันแต่ว่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือครับก่อนอื่น วาดตรงกลางเลย ครับ เติมสี่เหลี่ยมเข้าไปอีก แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับมีเบี้ยวลงมาข้างล่างนิดนึง เพื่อที่จะใส่พื้นที่ด้านบนนะฮะเอาไว้ใส่ลูกเล่นนี่ หลังจากนั้นครับ ก็เติมตัวเลข นาฬิกาที่น้องๆวาดนะครับจะเป็นแบบดิจิตอลก็ได้นั่นก็คือมีตัวเลขตรงกลางเลยหรือจะเป็นแบบเข็มก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเติมขีด2ขีดครับ แล้วก็เติมจุดตรงกลางครับ ถึงเวลาที่เราจะใส่เข็มสั้นและก็เข็มยาวนะครับ เสร็จเรียบร้อยในตัวเรือนนะครับคราวนี้มาถึงเวลาที่เราจะใส่สายนาฬิกาเข้าไปแล้วนี่ สายนาฬิกาเนี่ยเขาจะล็อกอยู่ด้วยกันได้ยังไงก็ต้องมีตัวล็อกครับ น้องๆก็ วาดสี่เหลี่ยม ผืนผ้าตรงนี้นะครับด้านบนแบบนี้นะครับวาดอีกหนึ่งอันซ้อนกันไว้ข้างใน แล้วก็มีที่เกี่ยวครับ แต่ว่าที่เกี่ยวเนี่ยจะล็อกกับอะไรก็ต้องล็อกกับรูที่อยู่อีกด้านหนึ่งครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อมือของน้องๆเล็กๆนะครับก็จะต้องมีตัวล็อกเพิ่มเติมนี่ คราวนี้เราก็ได้นาฬิกาเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่านาฬิกาข้อมือแบบนี้เนี่ยอาจจะดูธรรมดาเกินไปสักนิดนึงนะครับพี่โจจะเติมลวดลายให้มัน ปกติเนี่ยพี่โจจะชอบวาด หุ่นยนต์นี่วาดเป็นหุ่นยนต์ดีกว่านาฬิกาหุ่นยนต์ ตุ๊กตาของหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เติมส่วนหัวเข้าไปหน่อยนึง เติมแขนให้เขาครับ และตรงปลายนะครับ เป็นวงกลมครับ แล้วก็ทำเป็นมือจับ นี่แค่นี้ก็ได้ มือตะขอแล้ว แขนของหุ่นยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นขีดขีดเป็นเส้นเส้นเป็นข้อข้อแบบนี้นะครับนี่ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับ แค่นี้น้องๆก็จะได้นาฬิกาข้อมือหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงขั้นตอนการลงสีกันบ้างดีกว่า เป็นสายสีเหลืองครับ น้องๆหลายๆคนนะครับจะชอบในช่วงของการลงสีนี้มากเพราะว่าเวลาเราวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยจินตนาการของเรื่องสีของน้องๆแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนี่แหละ คือข้อดีของศิลปะทำให้น้องๆไม่ซ้ำใครนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนาฬิกาหุ่นยนต์ของพี่โจครับ นี่ นาฬิกาหุ่นยนต์สุดเท่นะครับ น้องๆทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่แล้วบอกว่าเฮ้ยอยากได้นาฬิกาแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องชื่นชมว่าแหมวาดเก่งจริงเลยเอาไปเลย1เรือน หรือว่าจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะฮะพี่โจมีตัวอย่างให้ดูนี่ นาฬิกาสไตล์ผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นหุ่นยนต์แบบผู้ชายอันนี้เป็นหวานๆดอกไม้ดอกไม้สไตล์ผู้หญิงนะครับก็แล้วแต่เลยตามแต่จินตนาการที่น้องๆอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
เราได้นาฬิกาข้อมือเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้วคราวนี้นาฬิกาแขวนผนังหรือตั้งโต๊ะเนี่ยเราทำเป็นแบบวงกลมบ้างดีกว่าตอนนี้พี่โจก็มีนี่ครับ ทาดา จานนะครับ อาจจะขอยืมคุณพ่อคุณแม่มานะครับแล้วก็พอเรามาวางลงไปแล้วก็ลากให้รอบๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตัดตามรอยแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ ทาสีครับ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยสีอย่างนี้อาจจะทำให้มองเห็น ลวดลายแล้วก็ ตัวเลขนาฬิกาไม่ชัดเจนนะครับเราก็ทาเป็นสีขาวไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็มาเพิ่มเติมในส่วนของลวดลายครับ นี่กินเข้ามานะครับก็มีวงเล็กๆซ้อน แล้วแต่น้องๆเลยนะครับตามแต่จินตนาการนะครับว่าน้องๆจะวงยังไงนะครับคือจะบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกครับ หลังจากนั้นก็ลงสีครับ น้องๆก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับทาให้เต็มทั้งหน้าปัดนาฬิกาเลย นี่ เป็นยังไงล่ะเอาละตอนนี้นะฮะได้หน้าปัดนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะมาติดตัวเลขกันครับ ตอนนี้พี่โจก็มีตัวเลขที่เตรียมไว้แล้วด้วยนะครับตัดกระดาษเป็นรูปตัวเลขต่างๆนี่ จะได้เห็นชัดๆแปะบนสีขาวเลย เรียบร้อยแล้วนะครับติดตัวเลขครบทั้งหมดแล้ว คราวนี้มาถึง ขั้นตอนของการใส่ตัวกลไกที่จะทำให้นาฬิกาของเรามีเข็มแล้วก็เดินได้ ผู้กันมาครับเล็งไปที่ตรงกลางนะครับแล้วก็เจาะรู ให้ลอดผ่านไปเลย ฮึด ได้รูตรงกลางแล้วแล้วก็หยิบนี้นะครับน้องๆอาจจะไปหาซื้อที่ไหนก็ได้หรือแม้แต่นาฬิกาเก่าที่บ้านของน้องๆนะฮะอยากจะเปลี่ยนหน้าปัดก็ถอดออกมาใช้ได้ครับ ใส่ไปตรงกลางเลยครับนี่ เสร็จแล้วนะครับติดเข็มนาฬิกานะครับ ให้นำเข็มสั้นใส่ลงไปก่อน เข็มยาวครับ และสุดท้ายเข็มวินาที เสร็จเรียบร้อยนะครับหยิบถ่านขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปเลย มาเช็คกันหน่อยว่าใช้ได้หรือเปล่า แบบนี้ มาบ นี่ก็คือนาฬิกาที่พี่โจวาดลวดลายทำแบบออกมาเองนะครับเป็นนาฬิกาของพี่โจเองเลยเอาไปแขวนที่ไหนก็ภูมิใจนะครับแล้วก็น้องๆสามารถทำลวดลายอื่นๆก็ได้นะครับนี่มีตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็มีการทำขาตั้งไว้ด้วยนี่แบบนี้ก็เป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะได้นะครับไม่ต้องเอาไปแขวนก็ได้นะครับ เรียกว่าเอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่ได้เลยกลับมาบ้านเจอนาฬิกาใหม่ที่น้องๆทำเองเป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะพี่โจขอตัวเอานาฬิกาเนี่ยไปแขวน ใน ฉากของรายการของเราก่อนดีกว่านะครับมุมไหนน่าสนใจเดี๋ยวต้องไปหาดูกันแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆอยากจะส่งผลงานศิลปะเจ๋งๆหรือว่าไอเดียแปลกๆแนวๆส่งมาได้เลยครับตามเว็บไซต์แฟนเพจแล้วก็ที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้นะฮะและกลับมาเจอกับพี่โจได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16:50 น.กับรายการที่พี่โจจะมาสอนคิดสอนเขียนสอนเรียนรู้ศิลปะกับรายการสอนศิลป์ครับผมตอนนี้ขอตัวก่อนนะครับ เรียกว่าผนังรออยู่ ตรงนี้ก็ดีนะครับ
เราปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาคิด เขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน